สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ MAKITA นะครับ ก็จะเป็น DUN 600L นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดแต่งกิ่งนะครับ ใบมีดยาวอยู่ประมาณ 60 เซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์เป็น BL Motor นะครับ มอเตอร์จะอยู่ด้านนี้นะครับหัวกะโหลก ตัวนี้ก็จะใช้แบต 18 โวลต์นะครับ เวลาใช้งานนะครับ หลังจากเสียบแบตแล้วนะครับ ก็กดสวิตช์ตัวนี้ ไฟมันจะขึ้นโชว์นะครับ สถานะก็คือตอนนี้อยู่ที่เกียร์ 3 นะครับ ถ้าเราจะปรับเกียร์ลงก็กดปุ๊บมันจะมาเกียร์ 1 เกียร์ 2แล้วก็เกียร์ 3ส่วน reverse นะครับ กดเสร็จแล้วก็แค่นี้นะครับ มันจะการขยับถอยหลังมานิดเดียวนะครับ ดูอีกทีนะครับนี่ฮะสำหรับ safety นะครับ ก็กดปุ่มสีแดงลงไปแล้วก็กด ถ้าเราไม่กำข้างบนนะครับ จะกดไม่ได้ เพราะเป็น safety ส่วนอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น DUN 500 จะแตกต่างกับตัว 600 ก็คือลักษณะของใบนะครับ จะเห็นว่าตัวฝั่งขวานี่นะครับ จะอยู่แค่ 50 นะครับ ตัวนี้จะ 60 จะยาวกว่า ส่วนฟังก์ชันของ 500 ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ สามารถปรับงอตรงคอได้นะครับ โดยกดตัวสีแดงตัวนี้ลง ล็อกเสร็จแล้วก็โยกได้นะครับ แล้วก็ล็อกปุ๊บก็สามารถใช้งานตัดโค้งได้นะครับ มีให้เลือกหลายระดับนะครับ หรือถ้าหลังจากใช้งานก็พับเก็บ